สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบลล่าเขินมากตอบแล้วมีหนุ่มมาจีบ เล่าโมเมนต์ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ เบลล่าเขินมากตอบแล้วมีหนุ่มมาจีบ เล่าโมเมนต์ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์พร้อมอัปเดตสุขภาพหลังติดเชื้อโควิด -19 รักษาตัวเองที่บ้าน 10 วัน ออกงานครั้งแรกหลังติดเชื้อโควิด -19 สำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญล่าสุดสบโอกาสเจอเบลล่าที่งานโอซูซอฟณสยามพารากอนหลังหายป่วยทั้งที ก็เลยไม่พลาดที่จะไปอัปเดตสักหน่อย ว่าที่ผ่านมารักษาตัวเองอย่างไรบ้าง พร้อมสอบถามถึงสถานะหัวใจ หลังเห็นว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเบลล่าได้ดอกไม้ไม่รู้ว่าเป็นของหนุ่มคนไหนหรือเปล่า หายโควิดแล้วเป็นยังไงบ้าง ขยาดไปเลยไหม ความจริงแล้วตื่นเต้นมากกว่า เพราะไม่ได้ออกอีเวนต์นานค่ะ ต้อง save ตัวเองมากขึ้นไหม เบลก็ระวังเท่าเดิมเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ติดหรือว่าเป็นแล้ว ก็พยายาม save ตัวเองดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ แต่ถามว่าระแวงกว่าเดิมไหมก็ไม่นะคะ เพราะมากกว่านั้นคือไม่ได้แล้ว panic แล้วค่ะ เราตกใจไหมตอนนี้มันขึ้นมา2ขีด คือความจริงแล้วตอนที่เบลเป็นเบลไม่ค่อยมีอาการค่ะ แต่ว่าเบลเจอคนที่ติดเชื้อก็คือแบบสัมผัสใกล้ชิดก็เลย PCR ค่ะ เขาก็โทรมาบอกผล คือที่จริงใกล้ชิดค่อนข้างมาก ด้วยงานเราต้องถอดหน้ากากด้วย ก็เกมแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ตั้งสติค่ะ ที่บ้านเป็นยังไงบ้างตอนนั้น คุณแม่ก็ตกใจนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เบลไม่ค่อยมีอาการอะไรก็เลยหายห่วงไปค่ะ แยกกับคุณแม่เลยใช่ไหม จริงๆแล้วของเบลเป็นการรักษาแบบ Home Isolation แต่เราก็แยกชั้นกันอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วค่ะ มีอาการอะไรพีคบ้างไหม ของเบลค่อนข้างน้อยเลย ไม่มีไข้ด้วยค่ะ ก็จะมีเจ็บคอนิดหน่อย แต่เบลก็จะฝืนไม่ไอ พอจะไอปุ๊บเบลก็จะจิบน้ำ ก็จะมีมึนหัวนิดหน่อยมีน้ำมูกค่ะ ต้องกินยาต้านไวรัสไหม ความจริงก็แล้วแต่เรานะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าอยากให้กินเอาไว้ก่อนค่ะ เซฟไว้ก่อน แต่เบลก็ไปตรวจเรื่องปอดเรื่องเลือดแล้วว่ามีการอักเสบหรือเปล่าก็ไม่มีค่ะ เอฟเฟกต์หลังจากหายไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ตอนรักษาด้วยเราทำกิจกรรมอะไรวันๆหนึ่ง ของเบลก็จะเป็นล้างจานที่ระเบียง คุณแม่ก็จะเอากับข้าวใส่กล่องมาให้ แล้วเราก็ล้างจานเอง แล้วก็ดูซีรีส์วนไปค่ะ แต่ออกกำลังกายก็ไม่ค่อย ก็จะเป็นแบบยืดเหยียดอะไรที่แบบทำได้ ก็ใช้เวลารักษาตามที่คุณหมอบอกค่ะ 10 วัน ถามว่าเหงาไหม เบลรู้สึกว่าเบลยุ่งมากเลยอะ ทุกๆวันตื่นเช้ามาต้องรายงานโรงพยาบาล ว่าวันนี้มีอาการอะไรบ้าง ในทุกๆวันจะมีผู้ใหญ่โทรมาค่ะ เช่นพี่หน่องก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างให้อัปเดต ก็จะวนไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะเริ่มเป็นเพื่อนๆว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง ก็จะวนลูปไป ไม่ได้รู้สึกพะวง ก็ไม่ได้พะวงค่ะ แต่ก็สังเกตตัวเองตลอดว่าเราเป็นหนักขึ้นไหม หรือว่าอะไรอาการอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า ลองเริ่มออกกำลังกายบ้างหรือยัง เพราะหลายๆคนพอได้ออกแล้วรู้สึกถึงความแตกต่างที่อาจจะเกิดจากเอฟเฟกต์ ยังไม่ได้ออกอะไรแบบจริงจังค่ะ ยังไม่ได้ออกหนักๆตอนนี้คือยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยค่ะ งานได้รับผลกระทบบ้างไหม มีงานที่ต้องเลื่อนค่ะ มีนิดหน่อย ติดโควิดช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยทั้งเหงาทั้งโสดเลยไหมปีนี้ มิติใหม่เลยค่ะ ฉลองอยู่ในห้อง ก็ได้ดอกไม้จากคุณแม่ ตื่นเช้าปุ๊บคุณแม่ก็โทรมาบอกว่าให้ไปเอาอาหารหน้าห้อง เราก็เห็นว่ามีดอกกุหลาบอยู่ด้วย ฉันไม่เหงานะจ๊ะ มีแต่คุณแม่ให้ดอกไม้หรอ มีคนอื่นด้วยไหม คือก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง เรา move on แล้วหรือยัง เบลไม่มีเวลา ไม่มีเวลาจริงๆ มีคนพยายามเข้ามาจีบเราเยอะไหม เบลก็ไม่รู้ขนาดนั้นค่ะ แต่เบลก็พยายามให้เหตุผลกับตัวเองว่า คือถ้าตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากเอาเวลาไปทำเล็บ ตัดผม ไปดูแลตัวเองก่อน ให้เวลากับตัวเองก่อนละกัน แสดงว่ามีคนมาจีบเยอะ มีแบบเพื่อนของเพื่อนมาถามบ้าง มีบ้างค่ะ มีบ้าง ตัวเราเองเปิดใจไหม เบลไม่ได้ปิด แต่เบลก็ไม่ได้เปิด เบลไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนเหมือนกัน พอจะบอกได้ไหมว่าเราได้ดอกไม้กี่ช่อในวันนั้น ก็เยอะค่ะ แต่ไม่ใช่อะไรนะ คือได้จากลูกค้าด้วย ได้จากเพื่อนๆด้วย ได้จากแฟนคลับด้วย เราทราบไหมว่าตอนนี้แฟนคลับโป๊ปเบลกลับมาเชียร์เราสองคนอีกครั้ง ก็เป็นตามปกติค่ะ คือจะมีการเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่เบลไม่รู้หรอก เบลไม่มีทางรู้หรอกว่าในอีกสักพักหนึ่ง ความคิดเราจะเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าณตอนนี้ก็คือเป็นพี่ชาย ตอนนี้ทุกอย่างแฮปปี้ ทุกอย่างโอเคค่ะ แฮปปี้ค่ะ หนังถ่ายเสร็จแล้วรอ on air ตอนนี้เหลือละครอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอนนี้เร่งถ่ายก็เป็นปกติค่ะ มันด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆที่มันเลื่อนค่อนข้างเยอะ เราก็เข้าใจได้ทุกอย่าง เราก็เตรียมร่างกายของเรา กดดันไหมจากวันนั้นที่ยังไม่เริ่มถ่าย สำหรับตัวเบลไม่นะ รู้สึกสนุกกับการทำงาน งานมันยิ่งท้าทายขึ้นเรื่อยๆ จากตอนนั้นที่เราไม่ได้กดดัน แล้วมันออกมาดี มันน่าจะเป็นอะไรที่เรายึดต่อได้ เราอย่าไปโฟกัสผิดจุด เราอย่าไปกดดันตัวเอง เราก็ทำการบ้านให้เต็มที่รับผิดชอบในส่วนของเราให้ได้มากที่สุด อันนี้เพิ่มเติมคือแชร์ผู้กำกับเยอะ ถึงแนวทางวิธีการมันจะเป็นยังไงมากกว่า เวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไร เป็นความลับค่ะ ไม่บอกค่ะ เป็นคาแรคเตอร์ที่สนุกค่ะ คนน่าจะชอบ ให้สักกี่เดือนคราวที่แล้วยาวมากเลยนะ เบลว่าน่าจะเป็นเดือนนะ เป็นปีหรอ เบลว่าน่าจะนะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันถ่ายยากใช้เวลาเยอะ บางวันถ่ายกันได้แค่6ฉากเอง ยากกว่าเดิมไหม ยากกันคนละแบบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ